ก็สวัสดีนะครับวันนี้กลับมาพบกับช่อง Lekker 32 อีกครั้งนะครับวันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ม.2 นะครับซึ่งจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติและก็การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกานะครับโอ้โหชื่อยาวมากๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเรามาเริ่มกันเลยครับภัยพิบัติและก็การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปแอฟริกานะครับ เรื่องแรกนะครับเราไปดูภัยพิบัติกันก่อนนะครับภัยพิบัติก็คือเป็นภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในทวีปแอฟริกานะครับก็จะมีหลากหลายด้วยกันเนาะ สิ่งแรกที่เราจะไปดูกันเลยก็คือภัยพิบัติเกี่ยวกับภัยแล้งนะครับ โดยเจ้าตัวภัยแล้งนะครับก็มีสาเหตุมาจากการเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของน้ำในมหาสมุทรด้วยนอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมกรดนะครับ แล้วก็โดยลักษณะภูมิประเทศของทวีปนี้ที่เป็นทะเลทรายอยู่แล้วนะครับทำให้ ภัยพิบัติชนิดนี้เรียกได้ว่าทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผลกระทบจากภัยพิบัติในเรื่องของภัยแล้งนะครับก็1เลยนะครับทำให้แน่นอนครับขาดแคลนน้ำไม่มีน้ำจะกินนะครับ2ไฟป่านั่นเองนะครับไฟลุกไหม้ทั่วป่าเลย แล้วก็ทำให้เกิดการอพยพย้ายถิ่นฐานเพราะว่าตรงนี้น้ำไม่มีเขาต้องย้ายไปหาน้ำใช่ไหมครับสำหรับคนในแอฟริกานะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังทำให้พื้นที่การเกษตรเนี่ยเสียหายด้วยนะครับเนื่องจากการเกิดภัยแล้ง ต่อไปนะครับเรามาดูแนวทางในการจัดการป้องกันแล้วก็การปฏิบัติตนเมื่อเราเจอกับภัยแล้งครับ1นะครับก่อนที่ภัยมันจะเกิดนะครับก็ต้องมีการติดตามข่าวสารมีการวางแผนการใช้น้ำที่ดีแล้วก็พัฒนาระบบชลประทานนะครับในขณะที่เกิดภัยแล้งครับทำยังไงครับ อาจจะมีการแจกจ่ายน้ำให้แก่ประชาชนนะครับมีการขอรับความช่วยเหลือจากองค์กรต่างๆทั่วโลกเลยนะครับและเมื่อหลังจากเกิดภัยทำยังไงครับ ก็ต้องมีการสร้างแหล่งกักเก็บน้ำนะครับมีการประสานความร่วมมือกับชุมชนในท้องถิ่นด้วย ต่อไปเรามาดูภัยพิบัติที่2นะครับก็คืออุทกภัยต่างๆในแม่น้ำสายหลักนะครับโดยสาเหตุการเกิดอุทกภัยในทวีปแอฟริกานะครับก็หลักๆเลยก็คือเกิดจากปริมาณน้ำฝนในแต่ละปีเนี่ย สูงมากโดยเฉพาะบริเวณลุ่มแม่น้ำคองโกและก็บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับนอกจากนี้ยังมีอิทธิพลจากร่องมรสุมทำให้เกิดฝนตกหนัก ในบริเวณที่สูงเอธิโอเปียอีกด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นผลกระทบที่เกิดจากอุทกภัยในแม่น้ำสายหลักนะครับก็คือน้ำท่วมนั่นแหละนะครับ1ครับอาคารบ้านเรือนเสียหายครับโดนน้ำเข้าไปนะครับก็เสียหายเป็นธรรมดานะครับแล้วก็มลพิษทางน้ำครับก็พอน้ำท่วมขยะอะไรก็ลอยมามันไปโดนสารพิษต่างๆเยอะแยะมากมายนอกจากนี้ยังทำให้เกิดพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายเพราะว่าพืชผักมันจมน้ำลงไปนะครับนอกจากนี้ยังทำให้เกิดการสะสมน้ำในดินแล้วก็ทำให้เกิดดินโคลนถล่มเป็นอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินอีกด้วยนะครับ เรามาดูแนวทางในการจัดการแล้วก็วิธีป้องกันและการปฏิบัติตนในส่วนของอุทกภัยนะครับ ก่อนเกิดภัยนะครับลำดับแรกเลยก็คือต้องติดตามพยากรณ์อากาศนะครับวางแผนอพยพแล้วก็ ขุดลอกแหล่งน้ำนะครับให้น้ำเนี่ยมันไหลได้สะดวกเนาะแล้วก็ขณะเกิดภัยนะครับก็ต้องอยู่ในอาคารที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ห้ามเข้าใกล้อุปกรณ์ไฟฟ้าไม่งั้นไฟช็อตนะครับโอ้โหสยดสยองเลยนะครับ แล้วก็ไม่ลงไปเล่นน้ำนะครับ อย่างประเทศไทยเราเห็นไหมครับลงไปเล่นน้ำกันสนุกสนานแต่จริงๆแล้วในน้ำอาจจะมีเชื้อโรคเช่นโรคเลปโตสไปโรซิสนะครับหรือโรคฉี่หนูอะไรแบบนี้นะครับหรืออาจจะมีจระเข้โผล่มาได้นะครับโดยเฉพาะแอฟริกานะครับงับเราตายเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับหลังจากเกิดภัยนะครับก็ต้องทำอะไรบ้างครับก็ต้องซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายนะครับ2ขอความช่วยเหลือจาก องค์กรต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ เอาละครับเราดูในเรื่องภัยพิบัติกันไปแล้วนะครับก็หลักๆก็ที่พูดถึงไปก็มีอยู่2อย่างนะครับแต่2อย่างเนี่ยมันนำไปสู่ภัยพิบัติอื่นๆอีกมากมายเนาะ ต่อไปนะครับเรามาดูปัญหาเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในแอฟริกากันบ้างดีกว่าว่าเขามี ปัญหาเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ จะหาวิธีมาแก้กันยังไงนะครับอย่างแรกนะครับไปดูกันเลยนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับปัญหาการ ชะล้างพังทลายของหน้าดินนะครับ โดยสิ่งนี้นะครับมันก็เกิดจากพวกกิจกรรมทางการเกษตรนะครับและการใช้ที่ดินมากเกินไปนะครับทำให้ดินเสื่อมสภาพนะครับก็คือมีการไป ทำไร่ทำนาต่างๆบริเวณที่เป็นโซนหน้าดินที่เป็นทางลาดที่เป็น เนินเขาอะไรแบบนี้นะครับทำเป็นไร่นานะครับนอกจากนี้ยังเกิดจากปัจจัยธรรมชาติเช่นเกิดลมแล้วก็น้ำก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการสูญเสียของหน้าดินได้อีกด้วยนะครับ โดยวิธีการแก้ไขปัญหาการชะล้างของ หน้าดินนะครับก็คือ1เลยนะครับการลดใช้สารเคมีในการเพาะปลูกนะครับเพื่อลดการปนเปื้อนของสารเคมีที่ลงไปสู่ดินและทำให้ได้ผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วยนะครับ อย่างที่2นะครับวิธีการก็คือการคลุมหน้าดินนะครับการคลุมหน้าดินคืออะไรครับก็คือการใช้เศษพืชนะครับและวัสดุต่างๆคลุมหน้าดินเพื่อลดการชะล้างพังทลายแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ดินอีกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของ ปัญหาการขาดแคลนน้ำนะครับปัญหาการขาดแคลนน้ำเกิดจากอะไรครับมันก็เป็นผลสืบเนื่องจากภัยแล้งนั่นแหละครับโดยเฉพาะปัญหาภัยแล้งนะครับและการขาดแคลนน้ำเนี่ยก็จะพบถึงขั้นรุนแรงมากๆเลยบริเวณจะงอยของ ทวีปแอฟริกานะครับสหประชาชาติก็เลยประกาศว่าเป็นกลุ่มประเทศที่เข้าข่ายเสี่ยงต่อภาวะ อดอยากขั้นวิกฤตเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นขั้นวิกฤตที่มากที่สุดในทวีปแอฟริกาเลยทีเดียวนะครับโอ้โหโซนตรงนี้นะครับโดยเฉพาะใน โซนบริเวณประเทศเคนยาเอธิโอเปียโซมาเลียพวกนี้นะครับ นี่ครับก็เรียกได้ว่ามีความขาดแคลนน้ำมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำนะครับก็คือ1เลยครับก็คือนำมาใช้ใหม่นะครับนำน้ำกลับมาใช้ใหม่โดยผ่านกระบวนการบำบัดแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพน้ำให้สามารถกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ2นะครับคือการใช้อุปกรณ์ให้น้ำพืชแบบหยดหรือแบบสปริงเกอร์นะครับก็เป็นการลดปริมาณการใช้น้ำในภาคการเกษตรนะครับ เพื่อให้สามารถเพาะปลูกได้อย่างพอเพียงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการลักลอบล่าสัตว์และก็ค้าสัตว์ป่านะครับในแอฟริกา เรียกได้ว่าในแอฟริกาเนี่ยโอ้โหมีการล่าสัตว์อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะแอฟริกาเขามีสัตว์เยอะนะครับ ยกตัวอย่างมา1ชนิดแล้วกันนะครับก็คือ ตัวนี้เลยครับแรดนะครับนี่แรดนี่ก็เป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่าถูกล่ามากที่สุดในทวีปแอฟริกานะครับโดยเฉพาะในประเทศแอฟริกาใต้นะครับเป็นศูนย์กลางของการ ลักลอบค้าแรด แหล่งสำคัญของโลกเลยทีเดียวนะครับโอ้โหครับแต่ละปีเนี่ยแรดโดนฆ่าเยอะมากเลยนะครับ สงสารน้องแรดจังเลย โดยวิธีการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการลักลอบล่าสัตว์แล้วก็ค้าสัตว์ป่านะครับก็คือ1นะครับจัดตั้งอุทยานหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าขึ้นมาโดยให้ประชาชนนะครับได้มีส่วนร่วมในการสอดส่องดูแลแล้วก็แจ้งเบาะแสหากพบเห็นการกระทำผิดในพื้นที่อุทยานนะครับ2นะครับการใช้เทคโนโลยีมาช่วยสอดส่องดูแลก็คือการสวมปลอกคอให้แก่ช้างในพื้นที่อุทยานนะครับ เพื่อติดตามสถานะของช้างอย่างรวดเร็วอันนี้เป็นในแง่ของ อนุรักษ์ช้างนะครับ ต่อไปครับเรื่องปัญหาเกี่ยวกับขยะและสิ่งปฏิกูลในทวีปแอฟริกานะครับเรียกได้ว่าแอฟริกานะครับก็มีปัญหาในเรื่องของการจัดการขยะเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าหลายๆประเทศในแอฟริกานี่ค่อนข้างมีระบบการจัดการกับขยะที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดถึงแอฟริกาแล้วเนี่ยเขาจะต้องให้ความสำคัญกับชีวิตเขาก่อนเพราะบางทีเนี่ยปากท้องต้องมาก่อนใช่ไหมครับส่วนเรื่องขยะเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยจะ ได้ดูแลมากเท่าไหร่ในหลายๆประเทศนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับในกรุงอักราเมืองหลวงของประเทศกาน่านะครับเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่เก็บขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับขยะอิเล็กทรอนิกส์คืออะไรครับก็คือขยะที่มาจากพวกโทรศัพท์คอมพิวเตอร์นะครับ พวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆทีวีตู้เย็นอะไรพวกนี้นะครับแผงวงจรนะครับต่างๆเนี่ยเต็มเลยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาขยะและสิ่งปฏิกูลในส่วนตรงนี้กันดีกว่านะครับ1เลยนะครับการรณรงค์การคัดแยกขยะโดยให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะเพื่อให้ง่ายต่อการนำขยะไปกำจัดและเอาไปรีไซเคิลนั่นเองนะครับ2นะครับการแปรสภาพและหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ก็คือโดยการรีไซเคิลขยะนะครับรวมถึงของใช้ต่างๆที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ ก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ